กล่าวสบายดี ยิ่งดีต้องฮักเข้าสู่ ab kamphalarhu เนาะก่อนอื่นมันก็สบายดีสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทางฝากไทยและฝากลาวเนาะหรือว่าว่างใดก็แล้วแต่เนาะมื้อนี้ก็คือ ab มี ภารกิจยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ ลัก ข่าไก่ของน้องกันดาเนาะเพราะว่าน้องนี่ทางหลังท่านผู้ชมทางหลังเนาะคือวังเลี้ยงไก่ของน้องนางกันดาเนาะบัดนี้มื้อนี้น้องนางกันดานี่ไปเลาะลินท่านผู้ชมเพราะสนใจ ab ab ก็เลยเครียดนะท่านผู้ชมเครียดเขาจักลักจักไก่ของน้องกันดา ไปต้มกินท่านผู้ชมก่อนมันนี่มานี่ไก่ๆท่านผู้ชมไก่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  นี่ทางกล่องนี่เป็นไก่เนาะประมาณสี่ห้าตัวพอเลยท่านผู้ชมบัดนี้เราจะเอาตัวผู้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวใดดีวะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าจะเอาตัวใดดียังบ่ฮู้ท่านผู้ชมว่าจะเอาตัวใดเนาะเบิ่งก่อน เออนี่นี่เอาเอาเอาตัวนี้เนอะ ตัวนั้นเนอะถ้าว่าตัวผู้ใหญ่เอาไว้ซึ่งตัวนั้นเอาเอาเอาไว้กินมื้อนี้แหละโอเคเอาเลื่อยไปเฮามาซอยกันน้องชายซอย เพราะว่ามื้อนี้เฮาเอาน้องชายผู้หนึงมาซอยเนาะ เข้าไปเลย นี่นี่นี่มาพี่แล้วเห็นก่อนแม่นบอกแม่นอะมา โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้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  บ่ได้บ่ได้ไก่นี่บ่แล้วบ่ได้บ่ได้ ไปได้ไปได้ไปจักไม้กันมาให้จ้ะ เอาไข่ เอาไก่ก็มาไข่ที่เป็นไงวะ โอ้ท่านผู้ชม
ผมไม่เข้าใจ
ไก่ ab นี่มันไข่บ่เป็นทิศบ่เป็นทางท่านผู้ชม นี่อยู่นี่ก็สองสองสองหน่วยเนาะนี่ก็คือไข่ไก่ นี่ แล้วท่านผู้ชมเบิ่งนี่ อยู่นี่ก็คือ วังไก่ไข่ได้นี่นะวังง้อมไข่มาเบิ่งนี่ไว้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ นี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นหัวมันบ่ นี่นี่ทางในมันน่ะเห็นบ่ อันนี้ไก่ไก่สิแตกแล้วท่านผู้ชมแต่อาทิตย์ไปสองอาทิตย์แล้วเนาะนี่เนาะ ถึงนี้ประมาณสองสามอาทิตย์ก็แตกแล้ว
บ่เห็น
ฮะ บ่เห็นอ่ะหาเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆนี่เป็นยังสิบ่เห็น นี่ท่านผู้ชมนี่นี่ นี่นี่นี่บ่ต้องกลัวไว้เจ้าหน้าที่นั่นแหละ โอเค ไปจักไก่ต่อท่านผู้ชมภารกิจเขาไปจักไก่ต่อแล้วไข่นี่ก็สิเอาไปต้มกินแล้วมันเหนียวใส่ท้องสูงปะ แล้วปะเหนื่อยไปมันแตกแหละ
นั่นติ
อะไรตัวไหน ตัวไหนก็เอานะแต่ว่าบ่บ่เอาตัวผู้ใหญ่แบบว่าตัวผู้ใหญ่เอาไปซึ่งนะ ตัวไหนก็ได้นะบ่ เอา ไปใส่เมื่อแล้วไก่น่ะ
อยู่ไหนเนาะ
อยู่ในไล่เลยเอามาเลย เอาท่านผู้ชมไก่หายเหมือนแล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ตัวแม่เปล่าตัวแม่เปล่าเอาตัวผู้เอาตัวผู้เออเอาตัวตัวผู้เอาตัวตัวแม่เปล่า ตัวแม่เอาไปเอาเอาไปแค่เนาะ เอาแล้วผู้ชมเอาแล้วเอาแล้วนี่ นี่ไข่มันก็บ่เหลือนี่ ไก่นี่ไก่ผู้เนอะท่านผู้ชม ไก่นี่ไก่ผู้เนาะไก่ของ ab เนาะนี่เนาะนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม นี่ ตอนนี้ ab สิพาท่านผู้ชมหมดสุขุสุคน ไปต้มไก่เนาะต้มกินเลยไปเฮา นี่ทุกคน เดี๋ยวนี้เฮาให้เฮาเฮาให้น้องใส่ น้องใส่สินหน่อยเนาะ เอฟ ซี เก่าก็น่าจะสิเข้าอานาสิสิจืออยู่ถ้าเป็น เอฟ ซี ใหม่บ่เข้าใจก็ ทักทายสบายดีเข้ามาในทางเพิงเนี่ยเนาะนี่ไก่นี่หน้าตาออกมาเป็นคือประมาณนี้แหละท่านผู้ชม เพราะว่าน้องกันดานี่ไปกินเหล้าเนาะเครียดแห้งมื้อนี้ว่าซั่นเฮ้ก็เลยต้มไก่ต้มไก่กินแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเคนี่มื้อนี้เพิ่นยังจือเด้นี่นางใบบุญสบายดีได้ไหมเลยสบายดีได้ไหม นี่นางใบบุญบ่มีแม่เนอะลูกเนอะท่านผู้ชม ผู้นี้คือแม่นีป้าเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่คือนีป้าเนาะแล้วนางอันน่ะนี่คือนางใบบุญเนาะ โอเค อันนี้คือ ต่อต่อไปก็ใบบุญก็สิมีอันน่ะ สิมีแม่แหละเนาะมีมีแม่ชื่อน้องกันดานี่เนาะท่านผู้ชม เนาะอืมนี่ ไก่เนาะ นี่ไก่ ไก่ไก่นี่เฮ้ย นี่นะ นี่ก็คือน้องใบบุญนะสบายดีไหมลูกสบายดีได้ไหมสบายดี เอฟ ซี หน้าฮักเมิดทุกคนไหมหน้าคือไผท่านผู้ชมหน้าคือไผเนาะต่อไปก็น้องกันดาก็สิมีแม่เนาะสิมีแม่เออบ่แม่นน้องใบบุญเนาะน้องใบบุญก็สิมีแม่ก็คือ น้องอาณานางกันดานี่แหละเนาะแต่มื้อนี้เพิ่นไปลินหาหมู่เนาะประมาณนี้แหละแล้วว่าเคลียร์ให้ ab ฮู้บ่ฮู้ว่าซั่นท่านผู้ชม อืมเนาะอันนี้คือลูกสาวเนาะลูกสาวของ ab เนาะโอเคท่านผู้ชมเอาบัดนี้เฮาจั่วกันตอน อันน่ะเทกไก่สุกเลยเนาะตอนกันน้องกันดามานี่สิเป็นแนวใดฮู้เนาะเฮาไปเบิ่งนำกันสีหน้าสีตานางอันน่ะน้องกันดามาเนาะเป็นแนวใดเนาะน้องดาเนาะน้องดาเนาะโอเคเอาจั่วกันครับ นี่ทุกคน เฮาอันน่ะสิเอานี่นี่คือหมักน้ำเต้าเด้อท่านผู้ชมนี่คือหมักน้ำเต้าเนาะหมักน้ำเต้ายังอ่อนๆกินได้เด้อท่านผู้ชมนี่เนาะ กินหมักน้ำเต้าคนไทยก็เอิ้นอะไรวะสิฮู้บ่ ทุกคน
น้ำเต้า
เออหมักน้ำเต้าเนาะคนไทยก็เอิ้นหมักน้ำเต้าคือมันแหละวันนี้ ab สิมา สิเอามันน้ำเต้านี่แกงใส่สิต้มใส่กับ ไก่นี่เนาะท่านผู้ชมกันนี่ไก่ก็ ab ก็ หลังจากที่คั่วแล้วก็ <coughs> นี่นี่ ต้มน้ำเนาะถ้าให้น้ำฟดแล้วเขาก็สิเอาน้ำหมักน้ำเต้านี่นี่ใส่เนาะไปบุญเฮ้มาท่านผู้ชมเบิ่งเลยเนาะเราจะเอาตัวนี้ซอยใส่เนาะ อีใส่ใส่เข้าไปเด้เอาครึ่งนึงบ่เรืออะไรที่ครึ่งนึงอุ้ย <coughs> คือท่านผู้ชมหูแล้วนะท่านผู้ชมแบกมือ เอ บี เนี่ยบ่ค่อยดีแต่โอ้มีแมงเข่านิดนึงว่ะบ่แม่งอ่ะว่ามีแมงเข่าอ่ะ
แม่น
แล้วเนาะเอาออกเนาะท่านผู้ชมนี่แมงเข่าเนาะท่านผู้ชมแมกตองบ่ทั้งเกเธอนี่อันน่ะแมงว่างไปตองเนาะแล้วก็ฝังไข่ใส่ทางในฮะเนาะก็เลยมีแมงทางในเนาะ
ขอไว้ ขนม ว่าไปเสขนมดู
นี่
ผายใส่
ขนมอ้าวลูกสาวจะกินขนมแล้วท่านผู้ชมเงินแล้วบักเงินแล้วบ่มีเนาะนี่เขาก็เอาออกคือเบิ่นี้เนาะแล้วก็ซอยใส่เลย
คิดได้ยัง
ใส่ประมาณนี้ซอยตอนหน่อยคือเบิ่นี้นะ
ป้าใส่ ปากแก้มลง
โอเค นี่ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะเบิ่งเฮาจั่วกันตอนกันนะสุกแล้วเนาะว่าหน้าตาสีสังหน้าตาสินวดสิแซ่บเท่าใดบัดนี้เฮาไปจั่วกันตอนเฮากินนะผู้ชมนี่ทุกคนคือว่าสุกแล้วเนาะบัดนี้เนาะบัดนี้ เอ บี สิมาลองชิมเบิ่งเป็นจังไดเนาะลองกินเบิ่งเนาะเดี๋ยวใส่ถ้วยหน่อยลองเบิ่งดีๆว่ามึงสิเป็นจังไดเนาะอันนี้หมักอื้อเนาะเออบ่หมักหมักน้ำเต้าต้มใส่ไก่ท่านผู้ชมหมักน้ำเต้าต้มใส่ไก่มัน A A B สิมาลองเบิ่งนี่สีสังหน้าตาลองเบิ่งเนาะโอ้ยหอนหอนท่านผู้ชมหอนโอ้นี่เนาะอุ้ยหอนเหลือเกินท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งกันนี่หมักอื้อตัวเมื่อกี้เนาะเออหมักน้ำเต้าตัวเมื่อกี้เนาะต้มเปื่อยๆเลยท่านผู้ชมลองกินเบิ่งกันอืมนุ่มอยู่มันก็แซ่บเนาะอืมหอนโอ้ท่านผู้ชมมันนุ่มดีแล้วก็ห่อนห่อนนี่ห่อนอยู่นะนุ่มดีแล้วแซ่บนัวเนาะถ้าว่า เอฟ ซี คนใดเคยกินแล้วก็น่าจะสิฮู้ดีว่ารสชาติของอันนั้นหมักน้ำเต้าเนาะสิเป็นจังไดเนาะเหมือนเฮาลองเนื้อไก่เบิ่งกันไก่นี่เฮาเลี้ยงโดยธรรมชาติเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าเฮาปล่อยอยู่ทางหลังบ้านเนาะบ่ได้เกลือเอาอาหารเนาะเกลือแต่ข้าวเนาะข้าวแต่ธรรมชาตินี่แหละเนาะข้าวเปลือกหรือว่าข้าวข้าวอะมันหยังข้าวมุงมนเขาเอิ้นจังไดก็ข้าว
อืม
ข้าวมุงมนหั่นนะข้าวเรือนะเฮาฟักแล้วออกมาหั่นนะ
ข้าวสาร
ข้าวสร้างบ่แม่งตัวตัวเรือข้าวสารหั่นนี่
แม่น เลือกข้าวสาร
เอตัวเม็กน้อยๆอะมักให้ไก่กินหั่นนะเออ
ข้าวเบื่อ
บ่แม่นข้าวเบื่อข้าวเรือท่านผู้ชมบ่แม่นข้าวเรือแหละข้าวอันนั้นมันยุมันยาหั่นเนาะ
ข้าวเรือ
เอ บี บ่สั่งเบาเนาะนี่ก็คือกระเพาะมันลองเหมือนกันอืมแซ่บนัวอยู่แล้วไก่มันมีความมันอยู่ไก่มีความมันอยู่ท่านผู้ชมอืม อืม อ่า โอ้แซ่บหลาย โอเคเนาะนี่ก็เป็น การดำรงชีวิตของ ab เนาะแต่ว่าว่าสิให้สาวดามาลองชิมเบิ่งสาวดาเพิ่นไปลิ้นนางหมูบ่ทั้งมาแต่เนาะก็สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็สิ ลาไปทับผู้ชมเพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะถ้าว่าอันใดที่ว่า แม่งที่ขัดๆเคิงๆไปก็ คอมเมนต์อยู่ใต้กล่องมันเนาะเพื่อ ab จึงจึงสิฮู้ปรับปรุงตัวเองขึ้นมาเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบาย